นี่แหละมะเดื่อฝรั่งดูไว้นะไม่เคยเห็น เคยเห็นปะเนี่ย เนี่ยดูไว้เลยเนี่ย เนี่ย ไม่มีดอกออกเป็นลูกเลย มันเป็นรากแล้วนี่หว่า อ๋อพี่เขาเนาะ อ๋อนี่ห่อไว้เนี่ยยังไม่สุกเนี่ย แต่มีผลสุกลูกนึงอยู่ตรงข้างหน้า เนี่ยห่อกันแมงไว้นะสุกแล้วเนี่ย อันนี้สุกเดี๋ยวเลยครับลูก
อันนี้ตอนไว้จะเอาทำตอ
อ๋อ
อันนี้มันจะเป็นสายพันธุ์อ่า เนี่ยเห็นไหม ปลูกมาแค่อย่างที่บอกอะ ปลูกมาแค่ปีกว่าก็เป็นอย่างนี้เลย
โอ้นี่ปีกว่าแล้วครับ
ใช่
อืม
คือมันจะโตเร็วตัวเนี้ยคือ อ่า ตอนปีหกศูนย์น้ำท่วมใช่ไหม พอน้ำท่วมปุ๊บ ตรงเนี้ย เกือบสองร้อยต้นตรงเนี้ยแล้วตรงนู้นอีกร้อยต้นที่ลงยูทูบนะ
รวมเยอะไหมครับถึง
คือตายหมดเลย
เอวไหมครับโอ้ แต่อันนี้ไม่ตาย
ไม่ตาย อันนี้ก็เสียบยอดเหมือนกัน อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนยอด
อ๋อหลาย
อันอันนี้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 อย่างเงี้ยเราไม่เอาอย่างเงี้ย
อืม
เพราะมันเป็นต้นเดิม อันนี้มันจะเป็นอ่า ซื้อมาในนามไอ้มะเดื่อทุเรียนเนี่ยแต่ว่ามันไม่ค่อยดก
อ๋อ ไม่ค่อยดกนี่นี่โอ้ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลย
แต่ว่าระวังยางมันนะ
โอ้โห
ใหม่ๆนี่มันยาง
ไม่เคยเห็นนะ
อืม
เคยเห็นนะ
อันนี้ยังไม่จัดนะ
ครั้งแรกนี่
แล้วกินยังไงอะพี่
ก็ที่
ก็
ก็
แค่
กัดกินธรรมดา
กัดกินนี่แหละ
อา
รสชาติมัน่เป็นยังไงอะคะ
เดี๋ยวยาง
เนี่ยให้ดู
วินี่
วิธีมันมีวิธีการกินมะเดื่อใหม่ๆจะยังไม่ไม่งอม
นี่ดูฮะ โอ้ เคยกัดครั้งแรก
นี่ให้ดู อันนี้นะ ถ้าถ้าไม่งั้นเราผ่าแต่อันนี้มันยังไม่งอมนะจริงๆอ่ะจะให้ดีก็คือว่า อ่า ตรงนี้จะต้องเริ่มดำ มันจะทำให้หวาน
ลูกนั้นปะที่เราเห็นนะนู้นลูกเล็กๆอะ
อันนี้นะก็คือว่าถ้ามะเดื่อใหม่นะ
ค่ะ
เนี่ยเราจะฉีกตรงหัวเนี่ยมันจะมียางเห็นไหมแล้วเราปอกออก
อ๋อ
เนี่ยลอกลอกลอกออกแล้วก็ลองชิมเลย
นี่ชิมเลยไหมพี่
อ่า
โอ้
หวาน
ลอกออกลอกลอกลอกไอ้ยางยางออกไปเลย
ยาง
เอามือลอกลอกเปลือกมันออกไปเลยครับ
อย่างเงี้ยครับ
ใช่
อย่างเงี้ยใช่ไหม
ถ้าไม่งั้นอ่า เดี๋ยวมันจะ
อ๋อ อย่างเงี้ยฮะ
ใช่ลอกไปเลย
อ๋อไม่กินเปลือกใช่ไหมคะ
เปลือกจริงๆมันกินได้ แต่ว่าตรงนี้เราลอกตรง
อ๋
ไม่ไม่ใช่ยาง
หัวออกเพราะตรงหัวมันเป็นยางไง
อ
เราจะไปกินยางแต่
อ๋อ
ชิมชิมเลยคนละคำ
อ่า เราก็ ลองลองกัดดูเลย
ลองอ่ะ อืม
รสชาติยังไง
เนื้อมันอ่า เนื้อมันยังไม่ไม่ไม่ฉ่ำ มันจะอาจจะมีอมเปรี้ยว
หวาน
หวานอมเปรี้ยวประมาณ
หวาน หวานเหมือน
จะเหมือนมะละกอก็ไม่เชิง
ขอขอคำ
เหรอ ไม่เอากินนิดเดียว
ลองชิมดู
อืม
เดี๋ยว
กลิ่นมันแปลกๆอ่ะ
น้อยหน่าป่ะครับ เออ
กลิ่นมันแปลก
อืม
มันน่าจะแต่ว่าคุณประโยชน์มันเยอะมาเดือ
ครั้งแรก นี่ดูดิ อืมกินขาต้นเลยสุดยอด ลืมถามว่าพันธุ์อะไรครับ
อันนี้จะเป็นบาว อันนั้น อันนั้นน่าจะเป็นแบคทีเรียตัวนั้นแหละอันนี้จะบาวตุรกี
ๆอันนี้ไปฝากแม่ หนูขอไปฝากแม่ได้ไหม
ซื้อซื้อ ซื้อ
ไม่ต้องไม่ต้องซื้อซื้อเอาไป
ครับโอ้ยพี่ใจดีมากเลยครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เอาไว้นั่นอาศัยระบบราก
นี่ยังไม่สุกเท่าไหร่
อ่ายังไม่สุก บางคนอะที่เราเขาขายกันนะ ประมาณอย่างเงี้ยเขาเก็บกันแล้วอะที่ว่ามันยังไม่ดำนะอย่างเงี้ยก็ถือว่ายังยังไม่เท่าไหร่นะอย่าให้ยางมันโดนนะเพราะว่ามันจะคัน
ครับ
อ๋อ
ถ้าโดนใส่ผิวเนี่ยผิวไหม้เลยนะ
เอาละครับได้สามลูกนะครับ
นี่ก็อีกสายพันธุ์จากคนละโตนู้นนะ แต่อันเนี้ย มันก็โตเร็วเหมือนกัน
ไม่ร้อย
เห็นไหมว่าปลูกพร้อมกันมันก็อันนี้คือเปลี่ยนสายพันธุ์แล้ว เปลี่ยนสายพันธุ์แล้ว ก็เสียบเหมือนในตัวนู้นแหละ
อืมเฮ้ยอันนี้ลูกลาย
อ่าลูกลายอันนี้เป็นพันธุ์ บี เอ็น อาร์ ตัวเนี้ย
บี เอ็นอาร์
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่แพงมากเลย เดี๋ยวนี้เขาก็ขายกันอยู่ กิ่งนึงก็สี่ร้อยกว่าบาท
อืม
กิ่งตอนนะ ตอนนั้น หมื่นกว่าที่ซื้อมา
ยิงนึงไง
อือหือ
กิ่งหมื่นกว่า
ปาดโท
จากแรกเลยเป็นแสนนะ
อือหือ
แล้วก็เหลือเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเหลือสามหมื่นกว่าบาทสามหมื่นกว่าบาทก็ยังมีคนซื้อไหมแต่พี่ไม่ซื้อมันแพงไป
อืม
ก็มาเหลือหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทซื้อ
โอ้
อ่าซื้อมา
บี เอ็น อาร์
บี เอ็น อาร์
มันอร่อยกว่าไหมพี่
คือ อร่อยไหมมัน มันจะ
มันทนเฮ้ยมันดก
ลูกดก อ่าเขา เขาแบบเขาเล่นลูกลายแล้วข้างในอ่ะเวลาผ่ามาเนื้อมันจะแน่นแล้วมันจะหวาน
อืม
หวานแล้วมันจะเหมือนข้างในมันจะเหมือนมีไอ้ น้ำเชื่อมเหมือนน้ำผึ้งน้ำเชื่อมอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อ มะนาวมะนาวครับ
มะนาวเลมอนฮาวายตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนมะนาวฝรั่งนั่นแหละ แต่ออกผลทั้งปีนะออกผลเรื่อย
เปรี้ยว
กินเหมือนของเรา
เคยเหมือนกินเหมือนไอ้แป้นพิจิตรไหม อ่าแป้นพิจิตรมันจะ
อ๋อ
มันจะเหมือนเปลือกหนาน้ำน้ำมันก็เปรี้ยวๆกันใช่ไหมเนี่ยเหมือนเหมือนกันไม่ต้องไปปลูกแป้นพิจิตรแล้วน้ำเยอะด้วย
อันนี้ก็ทำกับข้าวของเราปกติ
ได้ปกติแล้วเอาไปเลย
โอ้ยดี
เอาไปบ่มให้มันเหลืองจริงๆมันต้องเหลือง เหลืองเหมือน ที่ติดตั้งข้างขวดฉลากน้ำดื่ม
อ๋อ
อ๋
เห็นไหมเออมันจะต้องอย่างนั้นเลย
น้ำนวลนวล
อ
เออคือไอ้นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละ
อ๋อ
อืม
ดีเลยไปใส่ยำไข่มดแดง
มีอีกต้นหนึ่งสั่งมาจากอิตาลี พันกว่าบาท เป็นต้นรางรากมาจากอิตาลีเลย เอามาปลูกแล้วก็คือมันกำลัง โตขนาดนี้นะ ช่วงนั้นอะสามสี่วันได้ไม่อยู่บ้านอะ ไม่ได้รดน้ำมัน
ตาย
ตายใบเหี่ยวมันไม่ฟื้นเลย อันนี้ของญี่ปุ่นเชอรี่ญี่ปุ่น
เชอรี่
อันนี้เชอรี่แดงของญี่ปุ่น แล้วก็จะมีอยู่ตรงนู้นสองต้นอันนี้จะเป็นของ ยู เค ของยูเครน นี่ยูเครนฝรั่งเศส อันนี้ยูเครนอันนี้ญี่ปุ่นแล้วของอิตาลีจะเป็น ที่อ่ามันเป็นโคจะขายที่ว่ามันจะเป็นสีเหลืองๆเห็นไหมสีเหลืองๆออกชมพูชมพูนั่นน่ะ ที่แมคโครมีขายอ่ะ
หนูเคยเห็นแต่สีแดงๆ <chuckles>
อ่าสีแดงอีกอย่างอันนี้จะออกดำอันนี้จะสีดำ
เหลืองส้ม
เออใช่ๆแดงๆดำๆอ่ะ
อ่ามันจะมีดำแดงดำดำแล้วก็จะมีแบบเหลืองชมพูชมพู
ค่ะ
ของอิตาลีอันนั้นเอามาปลูกสั่งมา
อืม
สั่งสั่งแบบน้องเขานั่นเนื้อจะแน่นนะจะไม่กวงเลยสายพันธุ์เนี้ย
ลูกเล็กก็แดง
อ่าถึงให้เอาตัวเนี้ยไปลองเสียบก่อน
ครับ
มันสามารถมันมันกินได้แล้วลูกโตและอีกอย่างหนึ่งวันข้างหน้าเราทำตอได้เนี่ยไปทำเป็นสมมติอะ
อืม
เป็นสักห้าต้นนะ
ครับ
เราเอาไปปลูกไปเลยปลูกให้มันต้นใหญ่ๆจัดทรงพุ่มเหมือนข้างล่างอะ ตัดแต่งกิ่งพอเราตัดแต่งกิ่งไม่ใช่เราทิ้งนะเราสามารถเอาไปปักชำทำต่อได้อีก
ทำต่อได้
อ่าขยาย
เพราะอันนี้จะทน
อันนี้จะทนแล้วเราก็คือ วันข้างหน้าก็ มาฝึกวิธีการเสียบ เสียบยอดแล้วก็คือเอาไอ้สายพันธุ์เนี่ยไอ้ลูกลงลูกลายเงี้ยเอาไปเสียบอีกทีนึงเสียบกับไอ้เนี้ย
ในต้นในต้นเดียวกันเลย
นั่นแหละ พันละต้นละต้นก็ได้ไปเสียบ
ได้พี่เดี๋ยวผมจะ ถ้าติดผมกลับมาหาพี่อีก
เมื่อก่อนนี้พี่ทำต้นไม้ขาย
อ๋อครับ
ทำต้นไม้ขายมีลูกหม่อนลูกมะเดื่อเนี่ยทำขายแล้วก็มีน้องๆมารับ
ลูกหมอน
บางที มารับทีเป็นคันรถหม่อนอะ หม่อนนอกอะ หลังๆมาก็เพราะว่าพวกน้องๆมันทำแล้วมันทำไม่ติด
ก็
มันเสียบมันก็เสียบไม่ติดแล้วหม่อนมันเสียบติดยากไงพอมันเสียบไม่ติดอะ เราจะนั่นยังไงเราก็ เราขายขายไปใช่ไหมหลังๆมาก็ พี่ทำให้หน่อยหน่อยบอกโอ้พี่ไม่มีเวลาพี่ไปเปิดร้านแล้วพี่ไม่มีเวลาหรอก ก็เลยบอกเอางี้แล้วกันพี่ไม่ได้ทำต้นไม้แล้วเองทำต้นไม้ขาย เองเสียบไม่ติดใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะสอนวิธี ก็สอนนะเราต้องทำอย่างนี้นะพอมันเสียบมันเสียบได้อยู่แล้วแต่มันเสียบไม่เป็นไงมันเสียบไม่ติดไงมันมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยก็สอนให้ไป เองต้องอย่างนี้งี้นะพอไปทำปุ๊บเออมันทำออกมาติดเลย หลังๆมามันก็ไม่หาไม่โทรหาเราแล้ว <laughs> ทำขายเองเลย
ไม่มาหาอาจารย์เลยอ่ะโอ้
บอกเอออย่างพี่ว่าเลยติดจริงๆอย่างเงี้ยผมทำเสียบ ร้อยนึงก็เป็นตั้งยี่สิบสามสิบเองแล้วเขามาเห็นของพี่เสียบไว้ร้อยนึงอ่ะ
มันต้องฤดู
ตายยังไม่ถึงสิบต้นเลย
อืม
ร้อยนึงก็ติดเกือบเกือบหมดร้อยอ่ะ
มันเสียบได้ทุกหน้าป่ะพี่หรือมันเสียบได้เพราะหน้าฝนหรือหน้าแล้ง
มันเสียบได้ทุกหน้าน่ะเนี่ยเสียบอะเสียบได้ทุกหน้า เพียงแต่ว่ามัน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 มีอ่าเทคนิคนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง บางทีเหมือนคล้ายๆเรามองข้ามอ่ะ
อืมนิดนิดนิดหน่อย
จริงๆก็ทำไม่เป็นหรอก จริงๆก็ทำไม่เป็นหรอกแรกๆเราก็คือทำอะเสียบร้อยก็ตายหมดร้อยเหมือนกันแรกๆอะเราก็ไปดูของคนนู้นคนนี้คนนั้น เสร็จปุ๊บเราก็ไปจับ จับเอาจุดของคนนี้มาอีกทีอะเอามามามาลองทำดู พอมาทำอย่างนี้เอ้ยมันได้นะอย่างเงี้ยเออมันได้ ของอะไรบางทีเราต้อง